สวัสดีครับพบกับผมครับกัมปนาทศรีสุวรรณครับ วันนี้ครับผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งานเครื่อง Hand Held Metal Detector ของ Garrett นะครับ รุ่น SuperWand นะครับ ซึ่งจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งซึ่งรูปร่างลักษณะแตกต่างจาก Garrett Metal Detector รุ่น Super Scanner V ที่เคยทำรีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับ ก็ไม่ได้พบกันสักนานครับนะครับ ประมาณ 2 เดือนก็วันนี้ก็มีตัวใหม่ มารีวิวให้ดูครับ งั้นดูกันเลยครับวิธีการใช้งานเครื่องตรวจจับโลหะ แบบมือถือนะครับของ Garrett ครับ นี่ครับ Garrett Metal Detector รุ่น SuperWand นะครับ ก็เป็นรุ่นยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่ง Made in USA นำเข้าจากอเมริกาแท้ๆครับผม เดี๋ยวเรามาตรวจดูสภาพเครื่องโดยรวมกันก่อนครับ ตัวเครื่อง Handheld Metal Detector ครับ Garrett รุ่น SuperWand ผลิตจากพลาสติกคุณภาพสูงนะครับ คุณภาพดีเนื้องานดีมาตรฐานอเมริกาครับ มีปุ่มเปิดปิดตรงนี้นะครับ โดยปกติปุ่มจะอยู่ตรงกลาง นั่นคือสถานะปิดนะครับ แล้วก็จะมีปุ่ม ช่องทางให้เลื่อนขึ้น คือ สถานะเปิดแบบใช้เสียงนะครับ ไฟสีเขียวปรากฏ เลื่อนกลับมาตรงกลางคือปิดเหมือนเดิมนะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างจะเป็นสถานะ เงียบนะครับแต่สั่น สำหรับพื้นที่ที่ต้องการไม่ต้องการการมีเสียงดัง เช่นโรงพยาบาลหรือว่า ศาลนะครับ ที่ต้องการตรวจผู้เข้าร่วม บัลลังก์ศาลก่อนที่จะเข้าไปข้างในก็ตรวจดูก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะอยู่ไว้ที่สถานะปิดก่อนนะครับ โอเค โดยภาพรวมเครื่องจะเป็นแค่นี้นะครับ การส่งสัญญาณรัศมีการตรวจจับจะตรวจออกมาเป็นคลื่นแบบ 360 องศา รอบๆปลายด้านรอบๆปลายด้านนะครับ ตัวเครื่องนะครับ มีช่องสำหรับใส่ถ่าน 9 โวลต์ที่ขายในเซเว่นอีเลฟเว่นทั่วไปนะครับ เดี๋ยวเราถอดถ่านดูก่อนที่มันอยู่ยังไง มันจะมีร่องบากนะครับ เราดันครับดันสไลด์ออก นะครับ ดันสไลด์ออก แล้วก็เคาะถ่านออกมานะครับ ก็เป็นถ่านธรรมดาครับ 9 โวลต์ นะครับ เวลาใส่ก็ ใส่ให้เหมือนกับช่องทางเดิมที่ออกมา ช่วงขั้วใหญ่ก็ลงรูใหญ่ ขั้วเล็กก็ลงรูเล็กนะครับ ให้ตรงกันให้ชัดเจนนะครับ ก็ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็ดันสไลด์กลับเข้ามา เรียบร้อยครับถ่านหมดก็ ดัน เปลี่ยนถ่านนะครับ เปลี่ยนถ่าน ซื้อถ่านใหม่มาใส่จากเซเว่น ถ่าน9 โวลต์ ใส่เก่าไปเหมือนเดิมนะครับ ง่ายๆ ไม่มีอะไร วิธีการใช้งานก็ง่ายมากนะครับ ถ้าชอบแบบเสียง ก็สไลด์ขึ้นมาด้านบน มันก็จะมีเสียง นะครับ ไอ้ตัวเนี้ย มันไม่ชอบจ่อนิ่งๆกับที่มันเราต้องโบกผ่าน ถ้าอยู่กับที่มันจะไม่ค่อยทำงานนะในเจอเข็มขัดแต่ถ้าเราโบกผ่าน ง่ายๆคือเราจะต้องโบกผ่านไปเรื่อยๆก็ทั่วไปการตรวจน้ำตามจุดตรวจต่างๆเช่นตามสนามบินก็ตรวจ หัวลงไปด้านหนึ่ง แล้วก็วนขึ้นมา ด้านหนึ่งฮะ เห็นไหมเจออะไรวะ เจอ มีเหรียญอยู่ <laughs> มีตังบาทหนึ่งเอ๊ะตังบาทหนึ่งอะมันยังตรวจเจอเลยอยู่ในกระเป๋าผมเนี่ย เห็นไหม เห็นไหม เดี๋ยวผมก็ตรวจขึ้นมา เจออะไรเจอพระไม่มีตังค์ซื้อทองใส่ พระเงิน เห็นนะครับ ก็ไปตรวจไปประมาณนี้นะครับใช้งานง่ายส่วนระบบสั่นเราก็ ดึงมาปุ๊บนะครับถอยหลังกลับมาทีหนึ่งอยู่ที่จุดปิด สั่นก็ดึงลงล่างเครื่องจะสั่นนะครับเราตรวจเจอ นะสั่นพร้อมกับมีแสงสีแดงวับๆขึ้นมานะครับว่ามันตรวจเจอหัวเข็มขัด ตรวจลงไปเรื่อยๆ เอ๊ะตรวจเจอเหรียญไอ้บาทเมื่อกี้เนี่ยเหรียญบาทเมื่อกี้ นะฮะ มันก็จะสั่นที่มือถือสั่นที่มือถือแล้วก็มีไฟกระพริบขึ้นมานะครับ1 บาท ส่วน ไอ้ปุ่มตรงเนี้ย ปุ่มไฟตรงเนี้ยไฟสัญญาณสีเหลืองเนี่ยจะไว้โชว์เมื่อแบตใกล้จะหมดนะฮะถ้าไฟสีเหลืองโชว์ขึ้นมา เราก็ เริ่มถอดแบตเตอรี่เปลี่ยน ใช้งานง่ายครับราคา ก็ไม่แพงแล้วก็คุณภาพดีมาตรฐาน Garrett อยู่แล้วนะครับ รุ่นนี้ก็ โดยปกตินะคนผมถ้าผมเห็นก็เป็น Super Scanner V แต่ก็จะมีบางลูกค้าที่ request รุ่นนี้มานะครับ ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่นิยมใช้กัน นะครับ ไม่มีอะไรวันนี้มาเร็วไปเร็วครับจบแล้ววิธีการใช้งาน Garrett Super Scanner ไม่สแกนเนอร์สิ Garrett SuperWand Metal Super Metal Detector พูดผิดพูดถูกเนาะพอจะเลิกเนี่ยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ